กำลังพล ฉิมพาลีรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกนำกำลังพลมาเข้าที่รวมพลเพื่อกระทำ
บกที่ 12 ป้องกันจังหวัดนครนายก ผู้กำกับการทุกในวันนี้ กรณีรัฐบาลยกระดับออกประกาศอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้และยานพาหนะออกตรวจตราที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ หน่วยงานทหารฝ่ายปกครองสาธารณสุข ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกจึงกำหนดให้มีการปล่อยแถวระดมกำลังบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้เฉินต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับผม
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก รองผู้ใน 2019 ในประเทศไทย มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องควบคุมประชาชน ให้มีการเคลื่อนย้ายน้อยที่สุด หรือให้ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้น 1. กลุ่มที่มีเหตุความจำเป็นเช่นเจ็บป่วยปวดท้องคลอด 2. เป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์พยาบาล การธนาคารเช่น
เมื่อลง
ของเราเราเชื่อเราตำรวจเรา พี เราตำรวจเราพีเอาชีวิต ดำรงสืบสถาพรไป เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายมาคนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิต
แขนหัวเล็กนั่น ตำรวจไทย เราอยู่ในสถาน